บารมีหลวงปู่เจียมนะครับ วันนี้เจอช่องหมีรังสรรค์ ให้ชมเหรียญเสมาปี 22 กับ เหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เหรียญเสมาปี 22 กับเหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อันนี้เป็นเสมาหน้าแก่นะครับพี่ๆ ขนาดเกาะเดิมๆหิ้งๆเลยนะครับ จมูกยังอยู่สภาพเต็มขนาดนี้ เป็นสภาพที่คลาสสิกที่แบบว่านานๆจะเจอทีที่สภาพแบบไข่ปลาเม็ด แตงเม็ดดุมอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย เม็ดไข่ปลาอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเขาเรียกว่าสภาพคลาสสิกนะครับสำหรับผม เนี่ยแบบนี้ครับ เป็นแบบจมูกสวยแบบนี้ครับพี่ๆ ตรงนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เกือบสวยนะครับจมูกก็โอเคนะครับพี่ๆซูมไม่ค่อยชัดเลยครับ อันนี้ก็เกือบสวยนะครับ อันนี้เป็นเสมาหน้าแก่นะครับ จะเป็นตำนานเหมือนหลวงปู่หมุนหรือเปล่าก็อยู่ที่พี่ๆที่ ช่วยกันสนับสนุนหลวงปู่นะครับพี่ๆผมมีหน้าที่ มีก็เผยแผ่บารมีหลวงปู่ความรู้ก็ไม่ได้รู้เยอะครับแค่เจตนาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ ให้พี่ๆได้เจอได้พบกัน เพื่อมีช่องทางที่จะเช่าหาไปบูชา ไปได้ พูดคุยเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่เจียมอติชโยพระบ้านเรานะครับ หลวงปู่เจียมอติชโยอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พุทธคุณคือแคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้เป็นหน้าแกะเสมาหน้าแก่นะครับรุ่นนิยมที่สุดเลยที่ผม เอามาให้ชมนะครับแล้วก็มีรุ่นแรกแต่รุ่นแรกก็เคยเอาลงให้ชมแล้วนะครับแต่ที่ชอบที่สุดก็คือรุ่นนี้ครับที่ผมชอบเป็นเสมาหน้าแก่นะครับ ปี 22แล้วก็เหรียญกลมเป็นรุ่นทหารพระเจ้าอยู่หัวปี 49นะครับพี่ๆ ก็เป็นเนื้อทองแดงครับก็อยู่ที่สภาพนะครับก็คือหลวงปู่ทำแจกนะครับ หลวงปู่ทำแจกออกมาบางท่านก็เอาไปห้อยไว้ในหิ้งแล้วก็จะเป็นโดนลมโดนอะไรก็บางก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้ครับโดนลมมาก็จะเป็นคล้ายๆเนื้อมะขามเปียก แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อยังเต็มอยู่นะครับพี่ๆเนื้อยังเต็มอยู่ยังแบบว่าแห้งๆอันนี้น่าจะโดนลมเป็นหิ้งพระหลวงปู่ไม่มีสั่งจองนะครับคือมีแต่ ทำแล้วแจกอย่างเดียวนะครับหลวงปู่ โอเคครับผมได้อะไรมาใหม่ๆผมก็จะพยายามลงให้พี่ได้ชมกันด้วยนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ